อย่างนี้นะเวลาเราสังเกตแม่นกเราเนี่ย พออยู่ที่บ้านเนี่ย โอ้โหร้องลิกเล่นเพราะอะไรรู้ไหม นกหัวจุกเนี่ย มันเป็นนกหวงถิ่นถ้ามันอยู่ได้อยู่ที่ไหนนานๆแล้วนะสักพักเนี่ยมันจะติดที่นั่นแหละ อย่างอยู่บ้านเรานานๆก็จะติดที่บ้านเรา ทีเนี้ยก็ไม่กลัวอะไรละใครพานกมาเที่ยวที่บ้านนกเราก็จะลิกใส่ร้องใส่นี่คือเรื่องปกติ ไม่ว่าจะนกตัวนั้นจะใจสู้ไม่สู้ ไม่ว่าจะใจสู้หรือไม่สู้ถ้าจะอยู่บ้านตัวเองเนี่ยเต็มที่ แต่พอไปอยู่บนราวเนี่ยพอไปอยู่บนราวหรือเข้าสนามนกเนี่ยด้วยกฎกติกาอย่างที่ผมบอกเนาะมันต้องมาเทียบนกใช่ไหมพอเทียบนกเนี่ยถ้านกตัวไหนเราใจไม่สู้นะ ขึ้นราวไม่ร้องหรอก มันไม่ร้องเพราะมันเกรงกันมันกลัวกันมันรู้ด้วยสัญชาตญาณของมันครับ ถ้านกเราไม่ดุถ้านกเราไม่เขาเรียกว่านกเราไม่กล้าร้องกล้าเล่นนะเข้าราวไม่ร้อง แต่สิ่งที่เราจะช่วยอีกอย่างหนึ่งคือเราพาเข้าราวบ่อยๆเนาะ เพราะนกเนี่ย หัวจุกเนี่ยมันร้องทุกตัวแหละ ร้องทุกตัวแต่ ด้วยกฎกติกาของเราอ่ะมันจะต้องมีการเทียบนกพอเวลาเทียบนกเนี่ยตะบะของนก มันเทียบนกกันเนี่ยบางทีมันแพ้กัน พอมันมาเทียบกันเนี่ยถ้านกเราใจไม่สู้เนี่ยก็ทำให้ นกเราแข่งไม่ได้ทีนี้เนี่ยมันถึงแบ่งนกไง แบ่งนกว่าส่วนหนึ่งอ่ะนกหัวจุกมันร้องทุกตัวนะ แต่ส่วนหนึ่งที่ขึ้นราวไม่ได้เพราะเรื่องของการเทียบนกเรื่องของจิตใจของนกดังนั้นอ่ะที่เราแข่งกันเนี่ยคือเราได้นกที่มันเป็นนกหัว เช่นอ่ะสมมุติ100ตัวนะ100ตัวเนี่ยเราแบ่งเป็นไม่สู้สักครึ่งหนึ่งละอ่ะ50ตัวเราคัดไปออกไปละอาจจะไป เป็น อาจจะกลับคืนสู่ป่านะครับหรืออาจจะเป็นนกชายคาไว้ฟังเสียงเพราะๆอยู่ที่บ้านนี่คือ ไม่ใช่นกที่ไม่สู้นี้ไม่มีคุณค่านะมีคุณค่านะเพราะนกบางตัวเนี่ยโอ้โหเปิดเพลงเพราะเราฟังแล้วสบายใจทำงานกลับมา เปิดเห็นนกร้องให้ฟังเราก็มีความสุขแล้วตรงนั้นเอาไว้เป็น สิ่งที่ให้เราทำให้เรามีความสุขนะตรงนั้นนะ